การทำ Affiliate Marketing มันจะส่งผลทำให้ยอดขายสินค้าของเราดีขึ้น โดยที่เราไม่ต้องจ้างเซลล์เหล่านั้นด้วยตัวเอง ไม่ต้องจ้างเซลล์ก็ขายของได้ด้วย Affiliate Marketing ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่า Affiliate Marketing มันคืออะไร หลายคนมักที่จะเข้าใจว่า Affiliate เนี่ยมันคือการเป็นนายหน้าให้กับแบรนด์หรือสินค้า ซึ่งนั่นมันก็ไม่ผิดครับ แต่ว่าจริงๆ แล้ว Affiliate Marketing เนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด มากกว่าเป็นช่องทางหารายได้สำหรับบุคคลทั่วไป ลองนึกภาพตามมาดูนะครับ ปกติเวลาที่เราทำโฆษณาสินค้าหรือบริการออกมา 1 ตัวเนี่ยเราปล่อยออกไปในช่องทางใดช่องทางหนึ่ง อาจจะมีคนเห็นแค่เพียง 100 คน แต่ถ้าเกิดว่าโฆษณาเดิมเราปล่อยออกไป 100 ช่อง นั่นเท่ากับว่าจะมีคนเห็นโฆษณาของเราเพิ่มมากขึ้นถึง 100 เท่าตัว ยิ่งคนสมัยนี้นะครับเขาไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เหมือนเมื่อก่อน การกระจายโฆษณาไปในหลากหลายช่องทาง หลากหลายกลุ่มก้อน หลากหลายสไตล์ มันจะยิ่งทำให้คนเห็นโฆษณาของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ประเด็นก็คือช่องไหนมันจะมาโฆษณาให้เราฟรีๆถูกต้องไหมครับ เพราะแบบนี้มันเลยเกิด Affiliate Marketing ขึ้นมา เป็นระบบการทำธุรกิจแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า สิ่งที่จะมาช่วยทำให้คนอยากโฆษณาสินค้าของเรา มันมาจากส่วนแบ่งจากยอดขาย โดยคนที่เขาจะสมัครมาเป็นนายหน้าขายสินค้าให้กับเรานะครับ เขาจะต้องเป็นคนออกไอเดียในการคิดคอนเทนต์ในการทำโฆษณา ซึ่งโฆษณาดังกล่าวมันจะปังหรือไม่ปัง มันจะสะท้อนออกมาเป็นรายได้ที่เขาจะได้รับจากส่วนแบ่ง และเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของสินค้าก็ไม่ต้องเหนื่อยในการคิดคอนเทนต์เองด้วย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำ Affiliate Marketing ยังไงให้ประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของสินค้าหรือว่าเจ้าของแบรนด์ ข้อที่1นะครับนั่นคือการเลือกตัวแทน การเลือกตัวแทนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเลือกใครก็ได้ที่จะมาเป็นตัวแทนให้กับสินค้าของเรา เราจะต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ของคนที่จะมาเป็นตัวแทนให้กับสินค้าเราด้วย รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ประเภทคอนเทนต์ที่นำเสนอ เพราะถ้าเกิดว่าเราเลือกคนที่จะมาเป็นตัวแทนให้กับสินค้าของเราได้ไม่ดี สุดท้ายแล้วไปทำอะไรให้เกิดภาพลักษณ์แย่ๆต่อแบรนด์หรือสินค้า มันจะเป็นการได้ไม่คุ้มเสีย ข้อที่2นะครับการสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพ การสร้างเนื้อหาหรือการสร้างสื่อโฆษณาเป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจ แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับเราจะเบาใจกว่าข้อแรกได้หน่อย เพราะว่าคนที่เขาจะมาเป็นพันธมิตรในการมาเป็นตัวแทนให้กับสินค้าของเราเนี่ยเขาจะต้องตั้งใจทำคอนเทนต์อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อยอดขายที่เขาจะได้รับด้วย ถ้าหากว่าเขาทำคอนเทนต์ออกมาได้ไม่ดี ยอดขายไม่ดีจำนวนส่วนแบ่งที่เขาจะได้รับ มันก็จะยิ่งลดน้อยลงไป หรืออาจจะไม่ได้เลย แต่เราก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวแทนของเราหลาย ๆ คนนิยมทำคอนเทนต์ประเภทเดียวกันออกมา สุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้สินค้าของเราดูไม่น่าสนใจ ดังนั้นเราควรที่จะเลือกตัวแทนที่เขามีรูปแบบการทำคอนเทนต์ที่หลากหลาย เพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ซื้อได้กว้างมากยิ่งขึ้น ต่อมาในข้อที่ 3 นะครับ นั่นก็คืออย่าลืมเรื่องการทำ SEO ถึงแม้ว่าการทำ Affiliate Marketing นะครับ มันจะเน้นไปที่การทำโฆษณาในรูปแบบของวิดีโอเป็นหลัก แต่การลงคลิปหนึ่งครั้งก็ยังต้องใช้ตัวอักษรอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นชื่อคลิปคำอธิบายใต้คลิป หรือแม้แต่การใส่ซับไตเติลก็ตาม อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวอักษรจะเข้าเงื่อนไขการทำ SEO ทันที ดังนั้นเวลาที่ตัวแทนของเราจะทำคอนเทนต์ออกมา อย่าลืมเน้นย้ำในเรื่องการใส่คีย์เวิร์ดสำหรับการทำ SEO ด้วยนะครับ ต่อมาข้อที่ 4 นะครับ มันจะเป็นการส่งเสริมการทำโฆษณา การทำ ad นะครับ มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในยุคนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำมาก จะทำน้อย ไม่ว่ายังไงเราก็จะต้องทำ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่สำหรับการทำ affiliatemarketing นะครับ เราอาจจะไปเลือกคอนเทนต์ที่ตัวแทนทำดีๆ แล้วค่อยทำการยิง ad เพื่อส่งเสริมการขายเพิ่ม เพราะนอกจากที่ตัวแทนเขาจะได้รับประโยชน์แล้ว ตัวของเราเองก็จะได้รับประโยชน์ตามยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ข้อที่ 5 นะครับ การปฏิบัติตามข้อบังคับ ในข้อนี้นะครับ หลายคนเขามักที่จะมองข้ามไปจนเกิดผลกระทบตามมาทีหลังมากมาย ร้ายแรงที่สุดร้านของเราอาจจะโดนปิดไปเลยก็ได้ ดังนั้นเราจะต้องคอยอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับข้อกำหนดข้อบังคับต่างๆ ที่แต่ละแพลตฟอร์มเขาออกมา เป็นประจำอยู่เสมอ เพื่อเป็นการป้องกันการละเมิดข้ออนุญาตจนทำให้ร้านของเราถูกปิดตัวลง และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของความอดทน เราต่างใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่อะไรก็รวดเร็วไปหมดนะครับ จนบางครั้งทำให้เราหมดความอดทนกับอะไรได้แบบง่ายๆ ทีนี้เมื่อเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จเราอาจที่จะต้องเพิ่มระดับความอดทนของตัวเองมากขึ้นหน่อย เพื่อที่จะทำให้อะไรอะไรมันลงตัวมากขึ้นนายหน้าขายสินค้าให้กับเราบางคนนะครับ เขาอาจจะยังเป็นมือใหม่ในวงการนี้ เราอาจจะต้องให้เวลากับเขาหน่อย ไม่แน่ว่าเวลาที่เขาจับทางได้แล้วเนี่ยเขาอาจจะกลายมาเป็นพันธมิตรที่คุณไม่อยากเสียไปเลยก็ได้ หรือบางครั้งนะครับ เวลาที่มีคอนเทนต์ออกมาพร้อมกันเป็นจำนวนมากๆ บอทก็ต้องใช้เวลาในการเข้ามาเก็บข้อมูล แล้วส่งผลไปประเมินการจัดอันดับ ซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่จะต้องใช้เวลาสักหน่อย ไม่แน่ว่าพอจังหวะมันได้ ยอดการมองเห็นการโฆษณาของคุณอาจจะทะลุเป้าจนคุณคิดไม่ถึงเลยก็ได้ และสุดท้ายนี้นะครับ Affiliate Marketing มันจะเป็นกลยุทธ์ที่จะช่วยทำให้คุณขายของได้ง่ายมากขึ้น จากการโฆษณาประเภทวิดีโอ ที่ถูกจัดทำขึ้นโดยพันธมิตร หรือว่านายหน้าของเรา การทำ Affiliate Marketing มันจะส่งผลทำให้ยอดขายสินค้าของเราดีขึ้น เหมือนกับว่าเรามีเซลล์หลายคน โดยที่เราไม่ต้องจ้างเซลล์เหล่านั้นด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปและสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพวกเรา ACE of Digital เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ